สวัสดีครับพบกับรายการโสพลโซเชียลนะครับวันนี้นะผมอยู่ที่บริเวณ Royal Garden Plaza พัทยานะครับซึ่งยังอยู่ในส่วนของการจัดกิจกรรม Sophon Family นะครับในการพาบรรดาสมาชิกเนี่ยมาเที่ยวแล้วก็มาร่วมรับประทานอาหารกันนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยด้านหลังของผมในตอนนี้นะครับเป็นศูนย์อาหาร Food Wave นะครับที่อยู่ใน Royal Garden Plaza พัทยานั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้สนับสนุนนะครับกิจกรรม Sophon Family ที่จัดขึ้นในครั้งนี้ให้สำเร็จเป็นด้วยดีเสมอมานั่นเองวันนี้นะครับตอนนี้บรรดาสมาชิกผู้โชคดีของเรากำลังอยู่ด้านในแล้วนะครับกำลังเตรียมที่จะรับประทานอาหารจากหลายๆสัญชาติอยู่นะครับจะเป็นยังไงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตามชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับ ตามมาชมกันเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้แขกรับเชิญของเราวันนี้ สนใจร้านนี้เป็นพิเศษ
ครับผม
มาทานอะไรครับวันนี้
ทานเป็นปลาทอดกับมันฝรั่งครับ
ปลาทอดกับมันฝรั่งนะครับทำไมถึงเลือกร้านนี้ร้านนี้เป็นร้านอาหารประเภทอเมริกันโดยฟรองโกนะครับ
ครับผม
อันนี้ มีอาหารหลากหลายมากนะครับสังเกตว่านี่จะเป็นด้านหน้าร้านเนี่ยเป็นตัวอย่าง
ครับผม
นะครับแล้วท่านอื่นๆที่มาด้วยกันเนี่ยสนใจร้านอาหารไหนเป็นพิเศษครับ
อันนี้เขาแยกไปตามโซนนะครับ
แยกไปตามโซนเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตามชมร้านอื่นๆกันเลยว่ามีอะไรบ้างครับไปเลยสำหรับใครที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นนะครับแน่นอนว่าเมื่อกี้มีอยู่แล้วนะฮะอันนี้จะเป็น
ใช่
Japanese Cuisine นะครับเป็นครัวญี่ปุ่นโดยเกียวโตเลยนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะวันนี้โอ้โหแขกรับเชิญของเราก็กำลัง หมกมุ่นกับการเลือกเลย
ขอบคุณครับ
วันนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษครับ
น้องมีนค่ะน้องมีนถามน้องมีน
ครับอยากทานอะไรเป็นพิเศษครับวันนี้
แกงกะหรี่ไก่ครับ
แกงกะหรี่ไก่ อาหารญี่ปุ่นแกงกะหรี่ไก่ใช่ไหมฮะ นะครับอันนั้นตัวไหนเอ่ย
นี่ครับ
นะฮะหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านที่เป็นอาหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแซลมอนหรือว่าจะเป็นพวกซูชิต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมาร้านนี้ไม่ผิดหวังกันแน่นอนโอเคไปร้านต่อไปกันเลยครับ โอเค สำหรับแฟนอาหารไทยนะครับหลายๆคนก็แน่นอนว่าต้องนึกถึงส้มตำนั่นเองนะฮะด้านหลังของผมตอนนี้จะมีส้มตำหลากหลายมากเลยส้มตำไทยไข่เค็มส้มตำไทยกุ้งสด ยำคอหมูย่างนะครับซึ่งถือว่าเป็นอาหารไทยของเราเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านเป็น ซีฟู้ดเวฟนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีหลายอย่างเลยเป็นไทยซีฟู้ดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพลาดอาหารไทยเนี่ยห้ามพลาดร้านนี้เด็ดขาด คุณต้อมครับวันนี้ครับทาง Food Wave เนี่ยก็ถือว่าเป็น
สวัสดีครับ
partner กับทางโสภณเคเบิลทีวีของเราที่ทำให้กิจกรรมโสภณ Family ในครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นได้นะครับศูนย์อาหาร Food Wave ของเราเนี่ยเป็นอาหารประเภทไหนบ้างครับพี่ต้อมครับ
อ๋อเป็นนานาชาติเลยนะครับมีหลากหลายให้เลือกนะครับมีทั้งไทย ญี่ปุ่นอินเดียนะครับแล้วก็มีอเมริกันอิตาเลียนนะครับ
ครับ
ยันถึงรัสเซียนะครับมีหลากหลายเลือกนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกสามารถใช้ credit card ของผมตัวนี้รูดซื้อได้หมดเลยทุกร้านเลยครับผม
นะฮะวิธีการเนี่ยคือปกติแล้วอาจจะเป็นเหมือนไปแลกคูปองอะไรกันก็ว่าไปแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นการ์ดที่มีมูลค่าภายในการ์ดเลย
ใช่ครับ ครับผม
นะครับใช้รูดตามมูลค่าสินค้าที่เราต้องการซื้ออาหารที่เราอยากจะรับประทานได้เลย
ใช่ครับ
แต่พูดได้เลยนะครับว่า Food Wave เนี่ยเป็นการเหมือน รวบรวมนะอาหารที่มีชื่อเสียงจากแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นเนี่ยมารวมกันไว้เลย
ครับ ครับ
นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้เคยมีโอกาสมาทาง Food Wave เนี่ย
ครับ
บรรยากาศไม่ใช่เล่นๆเลยตรงนี้
ครับอันนี้มันจะเป็นบรรยากาศ sea view panorama นะครับ
ครับ
สามารถมองหาดพัทยาได้360องศาเลยนะครับมองได้ทั่วทั้งหาดเลย
อืม ครับผม
นะครับมองยันถึงจอมเทียนแล้วก็ยันแหลมฉบังวิวของเราจะสามารถมองได้เลยครับช่วงเย็นๆจะวิวสวยมากเลยครับสามารถมานั่งทานได้ครับ
ครับผม แล้วตอนนี้บรรดาผู้ที่มารับประทานอาหารที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีคนไทยเยอะแยะมากมาย ชาวต่างชาติเป็นที่นิยมมากๆเลยใช่ไหมครับ
ครับผม 80%เป็นชาวต่างชาตินะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็จะมีพวกชาวจีนชาวเอเชียที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากครับแล้วก็เป็นอีกประมาณ20%จะเป็นของคนไทยนะครับผม
ครับผม นะครับวันนี้นะครับทางโสภณเคเบิลทีวีของเราในนามที่ผมเป็นตัวแทนแล้วกันนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางศูนย์อาหารฟู้ดเวฟเป็นอย่างมากเลย
ครับผม ครับ
ที่ทำให้กิจกรรมในวันนี้เนี่ยจัดขึ้นได้แบบด้วยดีตลอดเลย
ครับผม
นะครับขอบคุณมากเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมท่านไหนที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมาที่ทาง
ครับ
Royal Garden เนี่ย
ครับ
ขึ้นมาเลยนะครับศูนย์อาหารฟู้ดเวฟพร้อมบริการทุกท่านอาหารทุกสัญชาตินะฮะรอท่านอยู่ครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับลูกค้า VIP ที่อยู่กับโสภณเคเบิลทีวีของเราเนี่ยกันมาอย่างเหนียวแน่นกันเลยทีเดียวนะครับกับคุณเพชรนภพรนั่นเองนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ นะครับวันนี้เป็นไงบ้างศูนย์อาหารฟู้ดเวฟวันนี้ น้องๆแต่ละคนรวมถึงคุณเพชรนภพรเนี่ยสั่งอะไรมารับประทานกันครับ
เขานี่สั่งสเต็กไก่ค่ะ
ครับผมนะฮะ
อร่อย โอเคค่ะ <chuckles> ดีมากๆค่ะ
อันนี้กำลังรออยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะกำลังรอ
น้องๆนี่คือรอคุณพ่อคุณแม่มาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม นะฮะวันนี้เรากินอะไรครับ
ปลาทอด ปลาทอด เฟรนช์ฟราย
ปลาทอดกับเฟรนช์ฟรายไม่กินข้าวนี่ diet หรือเปล่าครับ <laughs> นะครับและนี่ เห็นน้องคนนี้นะครับคนนี้วันนี้กินอะไรเอ่ย
ราเมงกับพิซซ่าญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นเลยนะครับวันนี้กินราเมงนะครับอันนี้คุณพ่อทานอะไรครับ
ทานสเต็กไก่
รับประทานสเต็กไก่เหมือนกันนะครับ วันนี้รู้สึกไงบ้างครับกับการที่ทั้งหมดทั้งครอบครัวเนี่ยได้มาร่วมรับประทานอาหารกันที่ Food Wave แห่งนี้ครับ
รู้สึกดีค่ะ และประทับใจมากๆที่โสพลจัด
นะฮะ
เยี่ยมค่ะสนุกมากค่ะ
ครับผม ครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าลูกค้าของเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมาเป็น Family เดียวกันกับพวกเราแบบนี้ได้นะครับกับกิจกรรมโสภณ Family ที่เราจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องกันเลยวันนี้ครั้งนี้พลาดไปไม่เป็นไรครับครั้งหน้ายังมีแน่นอนฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่ได้เป็น Family กับเราอาจจะใช้เคเบิลอันอื่นอยู่ยังไม่ติดโสภณเคเบิลทีวีของเราเนี่ยควรจะทำตัวยังไงบ้างครับคุณเพชรนภาพรครับ
ก็ให้มาติดโสพลเคเบิลค่ะบริการดีเยี่ยมมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายแถมยังมีของแจกของรางวัลเยอะมากค่ะ ดีค่ะประทับใจมากๆ
นะครับนี่แหละครับเป็นความรู้สึกจริงๆของลูกค้าของเรากันเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศในศูนย์อาหาร Food Wave นะครับของกิจกรรมโสภณ Family ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 ประจำปีนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครนะที่เห็นภาพบรรยากาศในวันนี้แล้วนะครับอยากจะมาจอยร่วมกับเรานะครับร่วมกับพี่น้องนะฮะของโสภณเคเบิลทีวีนะครับรวมถึงสมาชิกท่านอื่นๆเนี่ยสามารถติดตามรายการต่างๆของโสภณเคเบิลได้เลยนะครับจะมีข่าวมาแจ้งเมื่อไหร่จะมีกิจกรรมในตอนไหนเนี่ยพวกเราจะรีบแจ้งให้ทราบกันแน่นอนนะครับเจอครั้งหน้าในครั้งที่5เนี่ยจะจัดขึ้นที่ไหนจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะรับรองว่าสนุกสนานไม่แพ้ในครั้งนี้แน่นอนนะครับวันนี้ครับผมนะกับรายการโสภณโซเชียลนะครับและก็กิจกรรมโสภณ Family ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ